Sorry?
How does it feel to wear Celine?
Still me. Love Hedy.
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay นะครับก็มีเรื่องมาพูดคุยกันในวันหยุดนะฮะก็ต้องบอกว่าล่าสุดนะครับมีวิดีโอคลิปจากงานเซลีนเนี่ยออกมาให้ชมกันเรื่อยๆนะฮะอาทิเช่นคลิปนี้ที่ขึ้นให้ดูนะฮะก็ต้องบอกว่าแหมมีคนเขาเอามาลงเอาไว้นะครับแล้วเขาก็บอกว่าแม่น้องนี่เหมือนกับเป็น main ของอีเวนต์สุดๆเลยนะฮะคำว่าเป็น main ของอีเวนต์ก็เหมือนแบบเป็นตัวหลักตัวเด่นของงานเลยนะฮะเพราะว่าแหมดูจากคลิปได้เลยนะฮะว่าก็จะมีการเดินไปเรื่อยนะฮะส่วนพี่ตากล้องนี่ก็เดินตามติดเป็นเงากันเลยทีเดียวนะฮะก็มีการพูดคุยไปด้วยนะครับระหว่างที่เดินกันไปแบบนี้อย่างที่เห็นนี่แหละก็ต้องบอกว่าอย่างที่เขาพูดจริงๆแหละน้องนี่เหมือนกับเป็น main ของอีเวนต์จริงๆนะ เดินไปไหนแสงก็ฉายลงตรงนั้นนะฮะมีคนให้ความสนใจอยู่ตลอดเวลาจริงๆนะฮะนาทีนี้บอกเลยว่าใครก็หยุดเขาไม่อยู่แล้วนะฮะลิซ่ากับเซลีนนี่เป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆนะแอดบอกเลยว่าปังสุดๆนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่า skill ในการออกงานของน้องนะแอดบอกเลยว่าเทพขึ้นทุกวันทุกวันนะฮะดูจากคลิปได้เลยไม่ว่าจะเป็นการหยุดถ่ายรูปนะฮะจังหวะจากโคนมันช่างดีจริงๆมันเหมือนกับเป็นอีเวนท์ที่สร้างมาเพื่อน้องเลยทีเดียวฮะเดินไปไหนก็มีแต่แสงลงนะฮะโอ้โหฝีมือจริงๆนะน้องของพวกเราเนี่ยจบจากคลิปนี้นะฮะก็มาดูฝั่งของ Vogue India กันบ้างนะฮะต้องบอกว่า Vogue ก็เป็นอีกหนึ่งนิตยสารนะฮะที่เผยแพร่เรื่องของน้องอยู่ตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นงานอีเวนต์หรือจะเป็นเกี่ยวกับงานแฟชั่นเนาะเพราะอย่างที่เราทราบกันดีว่าในส่วนของ Vogue เนี่ยเขาก็ร่วมงานกับน้องอยู่นะฮะซึ่ง Vogue เขาก็เอารูปมาลงนะฮะเป็นเซตนี้ที่แอดขึ้นให้ทุกคนดูอยู่นะก็ต้องบอกว่าเป็นเซตที่แม่สวยดุดันนะฮะเซลีนแบบนี้ซึ่งทางด้าน Vogue เนี่ยเขาก็มีการนิยามว่านี่คือสาวแนวกรันนะฮะแม่คำว่าแนวกรันเนี่ยพูดถึงกรันเนี่ยก็เป็นแนวดนตรีแนวหนึ่งนะฮะถ้านึกภาพไม่ออกลองนึกถึงวงเนวาน่าก็ได้ครับอันนั้นคือเขาเป็นแบบว่า grunge king ไปเลยเนาะก็เป็นแนวนั้นแหละ ซึ่งน้องก็มากับชุดสีดำเนาะกางเกงขาสั้นสีดำใช่ไหมพร้อมกับรองเท้าบูทแบบเก๋ๆเดือดๆยาวขึ้นมาแบบนี้นะฮะก็เลยนิยามว่าเป็นสาวกรันไปเลยทีเดียวนะ ก็ให้ความดิบความเท่จริงๆนะกับคำนิยามแบบนี้แอดก็นึกไม่ถึงเหมือนกันนะ ก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองของทางด้าน Vogue India นะครับต้องบอกเลยว่าการไปออกงานครั้งนี้นะฮะแม้ว่าจะผ่านล่วงเลยเวลามาหลายวันนะฮะแต่ก็ยังคงมีกระแสนะครับให้พูดต่อให้หยิบจับกันอยู่เรื่อยๆเลยอย่างเช่น Vogue ที่พูดไปเมื่อกี้เนี่ยเขาก็เพิ่งมาอัปเดตมาลงรูปแล้วก็มานิยามให้ว่าน้องเนี่ยเป็นสาวกรันนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกคือวิดีโอมันมีออกมาเรื่อยๆนะฮะพวกเราก็มีคอนเทนต์เสพกันเรื่อยๆแบบนี้โอ้โห คือเป็นกระแสที่ยาวนานจริงๆ ผ่านมาหลายวันแล้วก็ยังคงอยู่ในกระแสเป็นเมนหลักอยู่แบบนี้นะฮะ ก็เชื่อเลยว่าหลายๆคนเนี่ยยังคงอินกับงานนี้อยู่เนาะ ซึ่งต้องบอกว่าการได้เห็นน้องออกงานบ่อยๆ ได้เห็นถึงความเติบโตของน้องก็เป็นอีกหนึ่งความสุขนะฮะ แล้วก็ล่าสุดที่มีรูปอัปเดตใน IG ของน้องด้วย หลายๆคนก็ถามว่าเอ๊ะน้องไปเที่ยวที่ไหนนะฮะ นี่ก็เป็นรูปเซตนี้ที่แอดลงให้ดูนะฮะ อันนี้ก็เป็นรูป IG อัปเดตนะฮะชมกันไปเพลินๆ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน ตอนนี้แอดไปก่อนนะ สวัสดีครับ